ไหนเฮ็ดยังไงลงได้นะ โดดตุ๊บ กาแฟ นี่ได้ลูกสาวมาใหม่ ให้ชื่อน้องกาแฟ อย่าไปเล่นนะ อย่าไปเล่น จ๊ะเอ๋กาแฟ มา จุ๊บ หาพี่อ้วนปะ นี่มา กาแฟ นี่เร็ว มาเร็ว มาเร็ว โอ้ มันแล่น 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 <laughs> อ้วนเลี้ยงน้องด้วย อ้วนบอก อุ้ย มึงเอาหมาอยู่ไสมาอีกวะ เอาน้องมาให้เลี้ยงอีกแล้วนี่ อ้วนบอก เอาน้องมาให้เลี้ยงอีกแล้วนี่ น้องว่าผู้ใดหวา แม่นแม่กูบ่หวา ดมเบิ่งก่อนแม่นแม่บ่ ตอนนี้อ้วนจกตูดแล้ว อ้วนไปเลี้ยงน้อง นอนคนละมุม เอา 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 โอ้ย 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 แล่นเข้าหัวแล้ว คัน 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 หนูชื่อกาแฟ หนูชื่อกาแฟ หนูชื่อกาแฟค่ะ หนูเป็นลูกหมาจรค่ะ แม่เมย์ใจดีเอาหนูมาเลี้ยง นอนดีฝ่า โอ้ย โอ้ย หนักหมากกะเลงเด้ หมากกะกะลิงเด้ ดังแก้งแก้ง <laughs> โอ้ย หนูหนักกระดิ่งเด้ กระดิ่งมันใหญ่ <laughs> ดูกระดิ่งนะคะ กระดิ่งบักใหญ่เลย <laughs> มดกัดบ่ ไปเล่นหม่องมีมด มดกะกัดละเว้ย อันนั้น นั่งลง นั่ง นั่ง นั่งเบิ่ง นั่งเบิ่ง ห่วย ดื้อแท้ นั่งลง นั่งลง นั่ง นั่งก่อน นั่ง นั่งเร็ว นั่ง นั่ง นั่งลง นั่ง เออ นั่ง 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 หวัดดี หวัดดี นั่งลง นั่งลงก่อน โอ้ย ไปอยู่หม่องมด มดกะกัดละเว้ย นั่งลงก่อน นั่งลง นั่งลงเบิ่ง นั่งลงแม่ ห่วย <laughs> โอ้ หมากกระดิ่งนี่มันใหญ่กว่าหมาอีกแล้วนี่ <laughs> โอ้ย หนูหุนหวยกระดิ่งเด้บ่ หุนหวยกระดิ่งเด้ นี่มันแล่นนำ มันกะดังกิ้งกิ้งกิ้ง <laughs> หมาน้อยหนูยังไงก็น่ารัก อ่ะ นั่นๆๆ กาแฟ กาแฟ อ่ะ หวัดดี หวัดดี โอ้ย กระโดดขึ้นให้มดกัด <laughs> กาแฟ เอา เอา ไปแล้ว ไปแล้ว ไปนอนแล้วนะคะท่านผู้ชม พู้นนอนข้างเกยบ้านนะ มาเล่นนำพี่อ้วนแล้ว นี่นมแพะ มดกัดบ่ <laughs> มดกัด เล่นหม่องมด มดกะกัด โอ้ย มดกัดเว้ย มดกัด มดกัดตีน หิว กินก่อน ยำ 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 แซ่บ โอ้ย คัน มดกัดตีนข่อย เพิ่งได้กาแฟมาวันนี้ เขาเอามาส่ง เลยให้ชื่อน้องกาแฟ ตัวเมีย ปลอกคอสีแดง กระดิ่งสีเขียว กระดิ่งกะใหญ่โพด แล่นไปแจใดกะได้ยิน แก้งแก้งแก้ง นี่ซื้อนมแพะมาให้กิน กาแฟเว้ย กาแฟ อย่ามาเอิ้น กำลังมัน จ๊ะเอ๋ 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 นอนแล้ว นอนก่อน อยากนอน จุ่ม นอนก่อนเด้อ อยากนอนบ่ นอนก่อน บ๊ายบายบ่ บ๊ายบาย นอนเฝ้านมนี่แหละ